สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast
กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยค I am originally from ซึ่งแปลตรงตัวว่า ฉันมีพื้นเพมาจาก หรือถิ่นกำเนิดของฉันคือค่ะ หรือถ้าจะแปลเป็นภาษาพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ จริง ๆ แล้วฉันเป็นคน หรือบ้านเกิดฉันอยู่ที่ หรือจะแปลสั้นๆว่า ฉันมาจาก แต่เดิมก็ได้เช่นกันค่ะ ประโยคนี้ใช้บอกที่มาหรือถิ่นกำเนิดจริง ๆ ของเราค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เราย้ายมาอาศัยอยู่อีกที่หนึ่งแล้ว มักใช้ตอบคำถาม "Where are you from?" เพื่อให้เคลียร์ไปเลยว่าเราเกิดหรือเติบโตที่นั่น ไม่ใช่แค่บอกที่อยู่ปัจจุบันค่ะ เช่น สมมุติว่าตอนนี้คุณอยู่กรุงเทพ แต่จริง ๆ แล้วพื้นเพเป็นคนเชียงใหม่ ก็จะพูดได้ว่า I am originally from เชียงใหม่ค่ะ มาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันค่ะ I am แปลว่า ฉันคือ หรือฉันเป็น originally แปลว่า แต่เดิม ตั้งแต่แรก หรือโดยกำเนิดค่ะ from แปลว่า จาก ตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริงค่ะ ตัวอย่างที่ 1 การแนะนำตัวกับเพื่อนต่างชาติ A ถามว่า "Where are you from?" แปลว่า คุณมาจากไหน B ตอบว่า "I am originally from Phuket, but now I live in Bangkok." แปลว่า จริง ๆ แล้วฉันเป็นคนภูเก็ตค่ะ แต่ตอนนี้อาศัยอยู่กรุงเทพ ตัวอย่างที่ 2 ที่ทำงานในต่างประเทศ A ถามว่า "You speak English so well. Where are you from?" แปลว่า คุณพูดอังกฤษเก่งมาก มาจากไหนคะ B ตอบว่า "Thank you. I am originally from Khon Kaen in the northeast of Thailand." แปลว่า ขอบคุณค่ะ เดิมทีฉันมาจากขอนแก่น ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย หรือพูดสั้นๆว่า ภาคอีสานของไทยค่ะ ตัวอย่างที่ 3 คุยกับเพื่อนใหม่ในมหาวิทยาลัยต่างประเทศ A บอกว่า "I'm originally from Surat Thani. What about you?" แปลว่า พื้นเพฉันเป็นคนสุราษฎร์ธานี แล้วคุณล่ะ B บอกว่า "Cool. I'm originally from เชียงราย" แปลว่า เจ๋งมาก ส่วนฉันเป็นคนเชียงราย เรื่องเล่าที่น่าสนใจค่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้ำตาล เธอย้ายไปเรียนต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลีย วันแรกที่เข้าเรียนอาจารย์ให้ทุกคนแนะนำตัว น้ำตาลลุกขึ้นพูดว่า "Hi everyone. I am originally from นครศรีธรรมราช a province in southern Thailand." แปลว่า สวัสดีทุกคนค่ะ เดิมทีฉันมาจาก หรือพื้นเพฉันเป็นคนจากนครศรีธรรมราช จังหวัดหนึ่งในทางภาคใต้ของไทย หลังเลิกเรียนเพื่อนชาวออสเตรเลียคนหนึ่งเดินมาหาแล้วพูดว่า นคร what? I've never heard of it. แปลว่า นครอะไรนะ ฉันไม่เคยได้ยินเลย น้ำตาลเลยหัวเราะแล้วตอบว่า It's okay. Most people know Phuket or Bangkok, but I am originally from a quieter, more traditional province. แปลว่า ไม่เป็นไรค่ะ คนส่วนใหญ่รู้จักภูเก็ตหรือกรุงเทพ แต่จริง ๆ แล้วฉันมาจากจังหวัดที่เงียบสงบและค่อนข้างดั้งเดิม ตั้งแต่นั้นมา น้ำตาลกล้าพูดถึงจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองทุกครั้งที่แนะนำตัว และยังพาเพื่อนๆไปกินขนมจีนน้ำยาปูสูตรนครศรีธรรมราชเวลากลับไทยอีกด้วย เธอภูมิใจมากที่ได้บอกทุกคนว่า "This is where I'm originally from." แปลว่า ที่นี่แหละบ้านเกิดจริง ๆ ของฉัน หรือที่นี่แหละถิ่นกำเนิดของฉัน สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนประโยค I am originally from ที่ช่วยให้เราบอกถิ่นกำเนิดของตัวเองได้อย่างชัดเจนและเป็นธรรมชาติมากๆ ค่ะ ลองเอาไปใช้แนะนำตัวครั้งหน้าดูนะคะ รับรองคนฟังประทับใจแน่นอน อย่าลืมกดติดตามฝึกอังกฤษทุกวัน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และขอบคุณที่รับฟังฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ